สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ มาอ่านคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่อาจารย์สนชัยได้กำลังเบิ่งกระเทยรุ่นพี่ <laughs> นะครับ อันนี้คือความแปลกใหม่นะครับ คือความแปลกใหม่ของ ก็เว้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับบอสโจเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างกล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าแสดง บ่ได้ถือตัว ความสุขของ FC ความสุขของแฟนคลับนะครับ ที่ต้องการอยากให้มีความสุข บอสโจเฮ็ดได้เฮ็ดหมด แต่งตัวแสดงเองทำเองแสดงเอง แล้วก็ออกไอเดียเอง แล้วก็ บุคลากรก็เป็นใจนะครับ เบิ่งแล้วเนี่ยก็ถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขากล้าเนาะ ผู้ลางคนเนี่ยก็ เป็นหัวหน้าแต่บ่อยากแสดงอันใดบ่เขาเรียกว่าคือ อัพตัวเองไว้ อัปเกรดตัวเองไว้บ่อยากลงมามั่วกับลูกน้องแต่โจเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหยังคือเฮ็ดได้อาจารย์สนชัยบ่ได้มายกย่องเด้ อาจารย์สนชัยบ่ยกย่องเพราะว่า ปู่สอนโจเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้กล้า ต้องเดินแถวหน้า อย่าเดินตามหลัง เวลาไปประชุมคือกันเนี่ยอาจารย์สนชัยเนี่ยบอกทุกคนว่าไปประชุมงานประชุมธุรกิจอิหยังก็แล้วแต่ หรือทุกคนน่ะที่ไปทำบุญ เนี่ยอาจารย์สนชัยพยายามจะให้คติสอน ในการที่จะอยู่แถวหน้า อยู่แถวหน้าได้ประโยชน์หยัง อยู่แถวหน้าเนี่ยได้หนึ่งได้ฟังชัดเจน แล้วก็แถวหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าอยากรู้อยากเห็นก่อนใครเพิ่นเว้าหยังมาสิบ่ได้สอบความรู้เฮาเอาละชัดเจน สิเป็นผู้นำได้ก็คือต้องอยู่แถวหน้าเท่านั้น นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโจเนี่ย บ่เคยว่า อยู่แถวหน้าได้ดีแล้วสิลืมตัวเองอะ ก็บ่แม่นนะครับในส่วนนี้เพราะว่าอาจารย์กับโจเนี่ยคลุกคลีอยู่กันมาแต่โดนพอสมควร ตะกี้เป็นคนขี้อายตะกี้เป็นคนบ่กล้า โจเนี่ยตะกี้เป็นคนบ่กล้า เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ร้องเพลงก็บ่ได้ขึ้นเวทีก็บ่ได้ มาอยู่นำอาจารย์สนชัยเนี่ย ปีแรก พ่อกับแม่ก็ฝาก พ่อใหญ่สงกรานต์นี่ก็ฝาก สังพ่อใหญ่สงกรานต์นี่บอกเลยว่า มากระซิบใส่หูเลยว่าอาจารย์ พามันไปแน่เด้อมื้อนี้ล่อมันขึ้นเวทีแน่ เอามันขึ้นเวทีให้แน่ล่อมันขึ้นเวทีให้แน่ ชัยภูมิก็ไปจตุรัสก็ไปยุไสก็ไปสารคามก็ไปท่าสองคอนก็ไปเริ่มใหม่ๆหลังจากโจเลิกเรียนแล้วนะ อาจารย์สนชัย พาเอาขึ้นรถปิกอัพเจ้าของเนี่ย ไปแต่ก่อนอาจารย์สนชัยก็บ่ได้มาเป็นจังซี่บ่ได้มาเป็นร่างปู่ เนาะบ่ได้มาเป็นร่างปู่อยู่ในวงการหมอลำเนี่ยอยู่ในวงการหมอลำนี่มาหลายปีพอสมควร คันเว้าแล้วก็จะให้เบิ่ง อาจารย์สนชัยเป็นดีเจนักจัดรายการ กินเงินเดือนตะกี้เป็นจัดรายการทาง AM ทาง AM FM นะครับแต่ก่อนบ่มีวิทยุชุมชน แต่ก่อนไม่เคยมีวิทยุชุมชน ก่อนที่จะคอมเมนต์เด้อก่อนที่จะอ่านคอมเมนต์อาจารย์สนชัยขอทบทวน เรื่องนี้ซะก่อนว่าโจคือการแสดง กระเทย รุ่นพี่เนี่ยกล้าแสดงแล้วก็ บ่ว่าจะเป็น มิวสิกเพลง MV เพลงอันใดก็แล้วแต่ทุกอย่างเขากล้านะครับ พี่น้องให้เบิ่งภาพนี้ นี่อาจารย์สนชัยเก็บไว้หมดภาพแห่งความทรงจำเมื่อก่อน ภาพแห่งความทรงจำเมื่อก่อนที่เราจัดรายการสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นกวส5บ้านไผ่ เนี่ยนะครับพี่น้องหูจักบ่ได้ว่าอาจารย์สนชัยเป็นนักจัดรายการมาก่อนแต่ก่อนยังบ่ทันได้รับ นะครับรับขันมาเป็นปู่ เอาโจ มาฝึกเป็นนักจัดรายการเพื่อที่จะขึ้นเวทีสาวน้อยเพราะว่าตอนนั้นสังพยาการบอก หลังจากเลิกเรียนแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์โจก็มาหัดจัดรายการ นี่คือหลักฐานการยืนยันนะครับหลักการบ่ว่าจะเป็นหนุ่มต้นหนุ่มชัยแต่ก่อนเนี่ยหนุ่มต้นหนุ่มชัยไปอยู่คำผุนรวมมิตรนี่อยู่ทางใต้นี่ อาจารย์ก็มาฝึกจัดรายการแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเรียนจบมาแล้วก็ไปอยู่คำผุน แล้วก็ ต้นเนี่ยก็เลยต้องเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำโจเพราะว่าเป็นหมู่เดียวกัน นี่นะครับ ส่วนภาพยายสำ ตะกอนนี่ก็อยู่รัตนสินนั่นละเพิ่นก็อยู่รัตนสินละใด แต่ว่าอาจารย์สนชัยเนี่ย ดึงย้ายสำมาเนื่องจากว่าบริษัท EVS Entertainment นะครับตะกี้ตะกอนเนี่ยขายตลกยายสำขำกิ่ง บริษัทก็เลยบอกว่าให้เอายายสำมาสร้างกระแส ให้เปลี่ยนเป็นจากยายสำอย่างไหนยายสำสอนหรืออย่างนี้ล่ะประมาณนี้มาเปลี่ยนเป็นยายสำขำกลิ้งนะครับนี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นสังไปแล้ว ปีเดียวกันกับพยาการยายสำเนี่ยละสังขารไปแล้ว มาอยู่นำอาจารย์สนชัยจนอาจารย์สนชัยเขียนเพลงให้ จนดัง เพราะว่าอาจารย์สนชัยก็มีสปอนเซอร์นะครับดีสิ้นดีไว้สนับสนุน จัดรายการ ก็เฮ็ดมาตั้งแต่ หลายปีพอสมควร ตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนุ่งกระโปรงขึ้นเขินให้ว่าชุดเต้นเนี่ย3ถุงปุ๋ย เพราะว่ามันบ่มีหยังขนเขินก็บ่มีตะกี้ลำบากอยู่ตามอัตภาพของหมอลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก่อนนี่ก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีบัวริมบึงมีคณะ อีหยังบุ3คณะ ที่อยู่บ้านแพงแต่ก่อน อาจารย์สนชัยก็ ถือโอกาส ใส่กลอุบายเพื่อที่จะเอาบอสโจนี่ขึ้นทั้งหานเวทีหมอลำ ก็เลย เงิน500สมัยตะกี้บ่แม่นน้อย อันนี้ก็คือแฟนคลับเขาเอามา เพื่อที่จะจ้างนุ่มโจเนี่ย ขึ้นเทิงเวทีไปฟ้อนก็ได้แต่งตัวให้เขาแต่งตัวให้ใส่ชุดเพชรขึ้นไปฟ้อนก็ได้ บ่ล่ำก็ได้ไปฟ้อนก็ได้เพราะแกร้องเพลงบ่เป็นเด้แต่แก จนว่าอาจารย์สนชัยมาเฮ็ด เรื่องนี้ให้ รักต่างวัย เขียนเพลงรักต่างวัยให้บอสโจให้นุ่มโจเป็นผู้ร้องรักต่างวัย หักห้ามหัวใจทำให้ปวดร้าว หลงมักผู้สาวอายุแก่เกินกันนี่นะครับตะกี้อาจารย์สนชัยพยายามฝึกให้ร้องให้ล่ำ ทุกผลงานเพลงที่เขียนให้ บอสโจร้องแต่ก่อนนี่บ่แม่นว่า เพิ่นบ่มีผลงานเพลงของเพิ่นแต่ว่ายัดเยียดอาจารย์สนชัยพยายามยัดเยียดว่าให้ร้องให้ฝึกให้ได้เสียไปอัดแผ่น สุดท้ายก็ได้อัดแผ่นอีหลี นะครับอันนี้ก็คือ เรื่องรักต่างวัย ก็มาเล่นคู่กันกับพรพิรดี มันก็พอดีกันนะครับอาจารย์สนชัยพยายามประกบว่าพรพิรดีนี่ก็เหมาะกับนางเอกบอสโจนี่ก็เหมาะกับพระเอกที่จะล่ำเพิ่นเรื่องรักต่างวัย ตอนนั้นให้กับบริษัท EVS Entertainment นะครับ ที่ โปรโมทในช่วงนั้น โปรโมทในหมอลำนะครับ หมอลำจับหมอลำหลายคณะไปอัด อาจารย์สมชัยพยายามแต่งเรื่องแล้วก็แต่งเพลงให้แต่ละคณะได้รับอนุมัติจากบริษัท EVS นะครับ เพิ่นให้เขียนเพลงแต่งเพลงให้หมอลำคณะน้องใหม่เมืองชุมแพ ระเบียบวาทะศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์ หนูพานวิเศษศิลป์ แก่นนครบันเทิงศิลป์ รัตนศิลป์อินตา สาวน้อยเพชรบ้านแพง อาจารย์สมชัยรับหน้าที่จากบริษัทมาก็มาเขียนเพลง โดยเฉพาะของรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เนี่ย พี่น้องเคยได้เบิ่งรามเกียรติ์บ่ เรื่องรามเกียรติ์ ใหญ่สุริยากับเจี๊ยบ ฐิติมาเป็นผู้ร้องเล่นเป็นพระเอกนางเอกนั่นล่ะ ก็ได้เขียนมาให้บริษัท EVS แล้วก็มาเขียนเรื่องรักต่างวัยนี่ ลำเพลินเรื่องรักต่างวัยของบริษัท EVS นี่ ให้โจให้พรพิรดีร้องอยู่ในนี่ ลำอยู่ในนี่ เล่นในเรื่อง ลำในเรื่อง เขียนลำเพลิน อาจารย์สมชัยเขียนบ่เป็นดอกลำเพลิน แต่ก่อนเนี่ยก็พยายามศึกษา เพื่อหยัง เพื่อที่จะเยาะหนุ่มโจขึ้นร้องขึ้นลำให้ได้ สร้างบทบาทให้หนุ่มโจให้ได้ <coughs> สุดท้ายนะครับ โจกะขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้น ก็ยังบ่ปานใด เสียงยังบ่ปานใด เล่นลูกคอแบบใด กลับมาก็ต้องมาฝึก กลับจากจัดรายการทาง มก. ขอนแก่นนี่ ภาพความทรงจำมันยังมี นี่นะครับ สมุดนี่คือสมุด FC ว่าง่ายๆก็คือสมุดไอ้แฟนคลับ มีตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดังนะครับ บ่แม่นธรรมดา <coughs> นี่ให้เบิ่งเอาว่าแม่นผู้ใดแน่นี่ อันนี้ก็แอดมินนี่ แอดมินสาวน้อยนี่ ว่ามันอยู่นำกันแบบปี 2 ปี อยู่นำกัน โอ้ โดนเติบนะครับ แอดมินสาวน้อย แล้วก็บอสโจ บอสโจ แล้วก็มียายสำ มีหยัง นี่คือการเฮ็ดปกของผู้สนับสนุนเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ได้เว้าเรื่องที่มาให้ฟัง จนมาได้รับรางวัลเพชรในเพลงจากการเขียนเพลงปริญญาลูกแม่ค้าของศิริพร อำไพพงษ์นั่นล่ะ อาจารย์สมชัยก็เลยหยุด จากนั้นมาปี 47 48 47 48 อาจารย์สมชัยก็เลยต้องมาทำหน้าที่เป็น แต่ก่อนเนี่ย ก่อนสิไอ้ตอบเม้น อาจารย์สมชัยขอเว้าเรื่องนี้ซะก่อน ที่มาที่อาจารย์สมชัย ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่าปู่มาอยู่เคียงข้างอาจารย์สมชัยโดนละบ่ อาจารย์สมชัยสิขอเว้าจักนิดหนึ่งอยู่ในไลฟ์ มาอยู่ตั้งแต่ปี 47 48 แต่ก่อนอาจารย์สมชัยบ่มักแนวนี้ บ่เชื่อแนวนี้ บ่หยัง เพราะว่า ลูกชายผู้ที่ไปรับโจเที่ยวไปเที่ยวมาโรงเรียนเนี่ยไปรับอยู่บขส.ไปส่งอยู่บขส.กลับมายามมื้อแลงก็มารับมานอนอยู่นำกันมานั่นอยู่นำกันก็ไปลูกชายใหญ่ ลูกชายใหญ่ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าไตวายเรื้อรังฉับพลัน นะครับละสังขารไปตั้งแต่ปี 2547 เพราะอาจารย์สนชัยดื้อรั้นบ่อยากรับเอาอันนี้เพิ่นก็ลงมาบอกเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้รับเอาให้ถือเอาให้ปฏิบัติเอาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็จะดีขึ้นแต่ลูกชายบ่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อนะเป็นบ่ทันได้พออาทิตย์หนึ่ง เขาเรียกว่าน้ำท่วมปอด จะไปเจาะไตเจาะเรียบร้อยแล้วล่ะเจาะเพื่อที่จะฟอกไตแต่ไม่ฟื้น อาจารย์สนชัยก็เลยว่า เอ้าในเมื่อบททดสอบอันรุนแรง แล้วก็เป็นความทรงจำที่โหดร้าย ที่อาจารย์สนชัยได้เสียไป โจนี่ก็ มาอยู่นี่ก็ตอนที่ว่า ลูกชายใหญ่ของอาจารย์สนชัยเสียนี่เขาก็ได้ประคบประหงมกันอยู่ตลอด นะครับ ก็ นอกจากลูกชายเสียไปแล้วอาจารย์สนชัยก็เลยต้องมารับ หนึ่ง อาจารย์สนชัยนี่หนี้สินบ่แม่นน้อยๆ เขียนเช็คตะกี้ทำธุรกิจ เรื่องนี้แหละเรื่องทำการค้าการขายเนี่ย ก็เอาไปเอามาก็เลย เพิ่นบอกว่าถ้ารับทุกสิ่งทุกอย่างหนี้จะชำระให้หมด ก็งงคือกันว่าเพิ่นชำระแบบใด อ๋อว่าใดเข้าใจแล้ว เพิ่นก็เลย ให้เฮาเนี่ย โดยการให้โชค ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่ไอ้หวยออมสินมันออกทุกวันที่20เนาะ ให้โชคมาอาจารย์สนชัยก็ลูกหลานบริวารเขาก็เอาไปต่อโชคต่อนั่นก็ได้เป็นหยังบ่มาเอาถมหนี้ถมสินไป อาจารย์สนชัยก็มีหน้าที่ที่จะเป็นอันนั้นอันนี้มีตั้งแต่บอกผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นมาหาก็บอกไป คือตั้งแต่อาจารย์สนชัย บอกกับปู่เพิ่นว่าหนึ่ง จะไม่ถือขันรับขันลูกหลานที่จะมาเบิ่งดวงทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้อาจารย์สนชัยบ่เอาพอเป็นนักธุรกิจขอได้บ่ แต่ถ้า เป็นทุกวันโกนก่อนถึงวันพระใหญ่เนี่ยขอวันเดียวผู้ใดอยากมาหาก็มามื้อนั้นทุกวันโกน อาจารย์สนชัยก็ขอปู่ไว้เพิ่นว่าเอาบ่เป็นหยังเพราะว่าอาจารย์สนชัยต้อง จะเน้นในเรื่องการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเพราะหยังวะติ ลูกชายตายแล้วก็ต้องการอยากเฮ็ดบุญล้างกรรมล้างบาป อาจารย์สนชัยก็ล้างณปัจจุบันนี้แหละก็ต้องเฮ็ดต้องทำ แล้วก็ ยังบ่พอ เพราะว่าในการปฏิบัติในการทำดีเนี่ยในการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ปู่เพิ่นบอกว่าบุญจะมาลบบาปกรรมก็จะมาลบ เขาเรียกว่า บุญก็ลบกรรม บาปก็มาลบกรรม แล้วก็มีบุญหลาย กรรมน้อย บาปน้อย ชักบุญลงมาเป็นตัวทด คือจั่งเฮามีบุญอยู่ 20 บาท บาปมีอยู่ 5 บาท เฮาไปลบกันแล้วก็ชักบุญลงมาไว้ถ้าใช้จ่าย ก็เลยต้องคิดเอาแบบนั้น ก็เลยต้องเฮ็ดต้องทำมาตลอดนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้บอกโจได้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราได้มา ให้โจไปทำบุญ สร้างบุญก้อนใหญ่หรือก้อนน้อยเฮ็ดไปสะสมไปเรื่อยๆ เขาก็เฮ็ดเขาก็ทำตลอด ก่อนที่จะเปิดวงปิดวงเขาก็มีการเลี้ยงพระถวายภัตตาหารสงกรานต์นะครับ จั่งยกตัวอย่างบ่ทันน่ะสงกรานต์ก็ได้ยอด 500,000 กว่า ก็ไปทำบุญ แล้วก็บ่ได้เจาะจงเฮ็ดวัดใดวัดหนึ่ง ในบ้านเขามีสี่วัดหรือสามวัดเนี่ย เขาก็เฮ็ดวัดนี้ วัดนี้ วัดนี้ คือทำตัวเป็นกลาง เพราะเราอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านที่เราไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนเฮา พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็สิได้ดีใจ บ่เลือกที่รักมักที่ชังก็เฮ็ดกันไปนะครับ อันนี้ก็คือการเฮ็ดการทำการบอกบอสโจให้ปฏิบัติเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ได้เว้าความเป็นไปเป็นมาให้ FC ของบอสโจได้เข้าใจเนาะ ว่าอาจารย์สนชัยเนี่ยมีที่มาไปจั่งใด เฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเริ่มแรกก้าวแรกที่โจเนี่ยขึ้นเล่นเรื่องรักต่างวัยเป็นหนุ่มน้อยบ่าวน้อยตั้งแต่กี้ อาจารย์สนชัยก็ไปกำกับ ไปดูแลตลอดเลยที่เขาไปนะครับ ไปฮับไปส่ง พอแต่เล่นเสร็จก็มาโรงเรียนก็ต้องฮับมา มานอนแล้วก็ตื่นยามมื้อเช้า ผู้ลูกชายนี่ก็ไปส่งขึ้นรถ บขส. นี่นะครับ คือความคลุกคลีความผูกพันกันมาตั้งแต่เริ่ม จนว่าประสบกับความสำเร็จในปัจจุบันนี้นะครับ อาจารย์สนชัยก็เลยเก็บมาให้ทุกท่านทุกคนได้เข้าใจ นี่จั่งซี้ อาจารย์สนชัยก็แต่งเพลงให้พระเอกใหญ่นี่ แต่ก่อนอยู่หนองไม้เมืองชุมแพ ศิลปินหลายคนที่อาจารย์สนชัยสร้างแล้วก็เขียนเพลง จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ที่เฮาต้องสู้ต้องเฮ็ดต้องทำมาตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะครับ อันนี้ก็ชี้แจงให้กับ FC สาวน้อยได้เข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นการเมื่อคืนนี่เนาะ เนี่ย อาจารย์สนชัยมีความเคารพนับถือหลายนะครับ เดี๋ยวสิมาอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์จักหน่อยนะครับ อันนี้บอกว่าถ้ามีโอกาสสิไปกราบปู่เด้อ ว่าซั่นว่าเป็นภาษาอังกฤษ อาจารย์สนชัยบ่รู้นะครับ อ่านชื่อบ่ออก และขออนุญาตปู่นะครับ ปู่นำปฏิบัติ แล้วก็ไปเรียนรู้ในการสอนให้ปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้ ปู่สอนดีมาก ว่าซั่นว่านะครับ แล้วก็เม้นต่อไปก็ขอบคุณ ขอบคุณปู่มากๆ ครับ ที่นำสิ่งดีๆ มาสอนลูกสอนหลาน หรือบอสโจ ศิลปินท่านอื่นๆ ว่าซั่นว่านะครับ อันนี้ส่วนมากเม้นเข้ามาเนี่ยมีตั้งแต่คำดีๆ ทั้งนั้นเลย อาจารย์สนชัยอ่านเบิ่งแล้วบ่มีข้อกังขา แล้วก็อยากไปกราบเชิญได้นะครับ มาปักหมุดมาเลยที่บ้านเทพประทานพร บ้านหนองนกเขียน ตำบลหนองน้ำใส อำเภอบ้านไผ่ หรือผู้ใดต้องการอยากติดต่อสอบถามก็กดเบอร์โทรศัพท์โทรมาได้ 061 691 5228 061 691 5228 นะครับ แล้วก็อีกเม้นหนึ่งนะครับ กราบสวัสดีครับปู่ น้อมคารวะ ติดตามอ๋อมแอ๋ม แล้วก็มาโดนแล้ว ว่าซั่นว่านะครับ โอ้ แสดงว่าเป็น FC ของอ๋อมแอ๋มมาก่อนเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นสายต่อไปนี่เพิ่นก็บอกว่า ขอน้อมรับคำสอนดีๆ ของปู่นำเด้อค่ะ ว่าซั่นว่า ก็บ่มีหยัง คำสอนที่อาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยเนี่ยบอกไปนะครับ บางครั้งบางคราวเนี่ยปู่เป็นผู้บอก ให้ข้อคิดหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง อาจารย์สนชัยเนี่ยก็เป็นปุถุชนคนธรรมดานี่แหละนะครับ จ้ำปลาแดกติดดินคือกันนี่แหละ บ่ได้อย่างอื่นดอก แต่ว่าคันปู่เพิ่นมาก็อาจจะเป็นทางการนิดหน่อย แต่ว่ามีแต่ความเมตตา อาจารย์สนชัยบอกได้เลยว่ามีแต่ความเมตตา สวัสดีค่ะ อาจารย์สนชัย ถ้าเฮาพูดถึงบุญกรรมพรหมลิขิตนะครับ อันนี้เพิ่นว่าเหมือนมีเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ อันนี้ก็ธรรมดาเนาะ อันนี้เป็นการพูดการสอนนะครับ ในสิ่งที่ดี คันพรหมลิขิตขีดเส้นให้เฮามาพ้อกัน มันก็ได้พ้อกัน คือจั่งอาจารย์สมชัยบอกว่า อ๋อมแอ๋มน่ะเป็นพลาสเตอร์เกรด A อย่างดีที่มาปิดแผลให้กับหนุ่มโจนะครับ FC ก็เลยจางๆ ไปนะครับ ในเรื่องคอมเมนต์ที่จะดุดันนะครับ ทางนี้มา ทางนี้แรง ขิงก็ราข่าก็แรงไม่เอา อาจารย์สมชัยบ่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับ แล้วก็สาธุครับอาจารย์สาธุครับ แล้วก็สงสารบอสโจ สงสารบอสโจ เข้าใจว่าเสียใจและผิดยังบ่ทันได้นั่นเด้ครับ คืออาจารย์สนชัยนี่ก่อนที่จบคลิปอาจารย์สนชัยบอกเลยว่า โจบ่มีความเสียใจหยังมีแต่อาจารย์สนชัยบอกว่าโจ ให้ไปพูดไปคุยกันโอกาสต่อไปที่เราจะได้ร่วมงานกันมันมีเยอะ เก่าไปใหม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องติดตามเขาซะก่อน เขาก็ไปเขาก็ติดตามเขาก็คุย แต่การพูดการจา FC มันเขาเรียกว่าเป็นชนวนให้คำพูดคำอย่างนี้มันอาจจะแรงอยู่แต่เขาไปพูดกันไม่แรง ให้โอกาสน้องเสมอนั่นก็ว่าให้โอกาสเนี่ยมันเหนือกว่าคำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบรรยายได้เพราะว่าคำว่าให้โอกาสคนเนี่ยก็ยังรออยู่ก็ขอทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ผู้ที่เฮาคิดว่าเพิ่นให้โอกาสเฮาได้กลับไปซะนะกลับจังซั่นสิได้ใจ FC ที่เทใจมาให้หลาย กลับไปเนี่ยมาวางตัวจะเป็นไปเฮ็ดตามสเต็ปที่โจบอก เพราะว่าโจประสบกับความสำเร็จในโลกโซเชียลแล้ว ต้องฟังเขา ผู้ที่เขาสำเร็จแล้วเราต้องฟังคันบริษัทใหญ่ๆค่ายใหญ่ๆบริษัทเพลงค่ายใหญ่ๆยักษ์ใหญ่เนี่ยคันบ่ฟังผู้บริหารไม่ฟังโปรดิวเซอร์ไม่ฟังผู้จัดการ มันก็เดินบ่ได้เพราะบ่มีคนไปบ่มีคนจูงไป แต่ควายอีตู่สังพอแล้วสิเอามาแอบใส่หน้าเนี่ยเราก็ต้องสนเข้าซะก่อนเด้สนเข้าหูจักถกซะก่อนเด้ถกซ้ายถกขวาแล้วก็มาแอบใส่ห้าลังเทื่อเนี่ยมันผ้าไถแลนผ้าขาดแลนก็จนว่าได้นำเอากันมาแห้งเด้ว่ามันธรรมดา จนว่าดึงจนอยู่จนว่าเป็นไถเป็นหยังก็ได้ใส่งานมาเท่ากูมือนั่นนะครับ อันนี้ก็ฝากให้ FC ทุกท่านทุกคนได้เข้าใจเนาะอาจารย์สนชัยมาบอกนี่ว่ามันหยังมีแต่ความมุ่งหวังดีนะครับ ที่ไปที่มาผู้ใดมีข้อกังขาแบบใดทักมาโลดนี่อาจารย์สนชัยสิตอบนี่อันนี้มันเป็นร้อยร้อยคอมเมนต์อาจารย์สนชัยที่พยายามอ่านแล้วก็สิเดี๋ยวก็เสียมาตอบแบบนี้ละมาเว้าแบบนี้ละผู้ลางคนว่าดีหลายที่ปู่ได้ออกมาเว้ามาหยังอยากเห็นคลิปปู่ต่อเนื่องอยากให้เว้าต่อเนื่องความเป็นไปต่อเนื่องจังนัดสุรศักดิ์ถ่าย MV อยู่เขามาโดดถีบมันสมควรบ่ปู่อันนี้เฮาก็ว่าบ่สมควร มันก็มีมาให้เฮาได้ฮู้จักหมด FC ผู้เขาฮักก็มีนะของเขาฮักน่ะมาเฮ็ดของเขาจังซี่เขาก็ธรรมดาก็บ่ว่ากันเขาก็กำลังผู้จัดการเขากำลังดำเนินเรื่องกันอยู่เพราะว่านัทสุรศักดิ์นี่ก็มาหาอาจารย์สนชัยอาจารย์สนชัยก็มอบสิ่งดีๆให้สิ่งดีนั้นมันหยังอาจารย์บ่บอกบ่ว่าจะเป็นไดมอนด์ได้หมดมาหาปู่มาหาอาจารย์สนชัยน่ะได้หมด สาธุปู่ ขอให้ปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ว่าซั่นว่า แล้วก็อีกเม้นหนึ่ง ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านแพง นางได้ตั๋วใบสัญญา คิดดีทำดี อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับอ๋อมแอ๋มเนาะ สาธุ สาธุ ว่าซั่น ขอบพระคุณค่ะปู่ ว่าซั่น คำสอนดีๆ ปู่มาก แล้วก็ที่แน่นอน FC ดูพ่อโจ แล้วก็ลูกสาว และคนในวงสุดๆ เลย ว่าซั่นว่า อ้าว เพราะว่าโจเฮ็ดงานผู้เดียวบ่สำเร็จ อาจารย์สมชัยก็บอก ปู่ก็บอกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่จะทำงานใหญ่ไม่สำเร็จ เราต้องแจกแจงงานไป เอาคิดง่ายๆ ว่าโจเนี่ยนอนยามใด ต้องมีคนจอยงานออกไปเป็นสายเป็นสาย โจจั่งค่อยสิได้พักผ่อน นั่นล่ะ คือการเฮ็ดงานสำเร็จก็ต้องจอยออกไป บางเทื่อคนเป็นร้อย เป็น 200 300 อาจจะดูแลบ่ทั่วถึง แต่เขามีไลน์กลุ่มของเขาเอง FC บ่ต้องไปอิหยังอิหยังนำเขา การเฮ็ดงานของเขา เขามีไลน์กลุ่ม เขามีหยัง เขาบอกกัน แผนงานกันหยังเรียบร้อยหมด โดยใช้โซเชียล หรือใช้ไลน์ ใช้เฟซ ไลน์กลุ่ม แทนเฮามันสิบ่เหนื่อยเนาะ นะครับ คลิปนี้อาจารย์สมชัยก็ขอ มันเว้าบ่จบดอก มันยาว เดี๋ยวยังค่อยเว้าต่อไป เดี๋ยวค่อยอ่านต่อไป ฉะนั้นแล้วอยากให้อาจารย์สมชัยหรืออยากให้ปู่เนี่ย มาเว้าอันนั้นนี่ก็เม้นเข้ามา หรือทักทายเป็นการส่วนตัวเข้ามาหา เดี๋ยวอาจารย์สมชัยก็สิค่อยเว้าไปถ้ามีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ออกมานั่งอยู่นี่ บ่ได้นั่งอยู่ในอาสม บ่ได้นั่งอยู่หม่องปฏิบัติ บ่ได้นั่งอยู่ในตำหนัก แล้วก็มี FC เห็นพระพิรุณทรงนาคที่อยู่หน้าตำหนัก แล้วก็ถามมา เขาเจ้าก็สะออนว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เพิ่นคือว่าคนเกิดเดือนเมษาหรือหยังนี่ล่ะ ธาตุน้ำ ให้ไปกราบพญานาค ให้ไปกราบพระพิรุณทรงนาค มันแม่นบ่ปู่ ว่าซั่นว่า เอ้า เดี๋ยวจั่งใดนั่น โอกาสต่อไป คลิปต่อไป เดี๋ยวสิอัดมา เดี๋ยวสิอธิบายให้เข้าใจเนาะ ช่วงนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนโชคดี ฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีทางออกที่ดีนะครับ ขอให้เฮาคิดดีทำดีซึ่งกันและกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันทุกคน เฮาสิได้ญาติมิตรเพื่อนฝูงเพิ่มเข้ามามีแต่ผู้ดีๆ ก็สิซอยประคับประคองเฮาได้ ฉะนั้นแล้วอาจารย์สมชัยขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน โชคดี สวัสดีครับ